ชนทุกสำนักว่าซั่น
อ่าพร้อมชนแล้วมาเอง
แม่
พร้อมชน
โอ
ถ้าต้องถ้าต้อง
ครับผม
้
ทุบไปแตกนะคะเนาะ
เออ
ทุบกองสลากวันนี้ทุบกองสลากค่ะ
เออ มื้อนี้
เจ๊วันสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ะ
ับ
ผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงล่ะข่าวว่า บุกขึ้นนี่นอนบ่หลับประสันว่าเสด็จปัดขึ้น
ฝันจนเสด็จนอนมาลาตาคือฝันพี่เจี๊ยบ
อื ม
อืม
ฝันบ้าน ไปโรงเรียนเก่าตั้งแต่อนุบาลพุ่นนะคะ
อืมไปโรงเรียนเก่า ค่ะ
ไปแจกขนมเล็กหน่อย
อืม
ต้องไปเป็นครูสอนเขาท่าน
ค่ะ อืม
บาดนี้หมู่หมู่กับหมู่รุ่นแบบเรียนน้ำกันตั้งแต่สมัยประถมน้ำกันนะคะ
อืม
เห็นพ่อแต่คนเก่าๆหมู่
ค่ะ
อืม
เก่านะคะ
อืมค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็เลยห่วงมาเนี่ย
อันนี้ฟันมือขึ้นเนาะค่ะเนาะ
ฝันเมื่อคืน
อืมล่าสุดค่ะ
ญาญาว่านี่เพิ่นก็เสียไปแล้วกับปู่นะกับพ่อนะ
ครับผม
เสียไปแล้วแต่ว่าในความฝันเห็นเพิ่นมาทุกคน เพิ่นก็เลยเอาเลข
อืม
อืม
ออกแล้วสั่น ถือว่าละลูกก็สั่นเลขออกตัวได้ล่ะสั่น เลขออกสิบห้าสั่นค่ะ
อืมเลข
ญา
อืม
ออกที่มาเนาะค่ะเนาะ
เลขออกหนึ่งห้าสั่น
อ
โอ้ยหนูวันก็ห้องดีใจสั่นโดดกอดกันอันสิเอ๊ะเลขออกแล้วเอ๊ะสั่นคอยถือเลขคอยถือเลขสั่น
ืม
อันเลขออกกัน
อืม
ตัวใดหนึ่งห้า
ค่ะ
แล้วถามยายาถือบ่ ยาบ่ถือลูกยาซื้อหาหนึ่งยาบ่กลับว่า
อืม
โอ
ซั่น้ ยาซื้อหาหนึ่งบ่กลับอ้าวยามันก็บอกยาอยู่ให้ซื้อเลขให้กลับนะเมื่อหาหนึ่งหนึ่งหามันก็บ่ได้หลายโตได้แล้วก็เลยวางสินะ
อืม
บัดนี้เลยมาคิดพ่อพ่อสอเกิดแม่คู่
ครับผม
สองหาหนึ่งหา
แม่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 
อืมอืม
แล้วจะครบเท่าไหร่กี่กี่ขวบเจ๊วัน
ครบห้าสิบขวบค่ะ
อืม
<laughs> ยังมาทรงไทายปีเนาะค่ะเนาะ
ครบห้า
ฟันน้ำนม
ครับผม
ห้าสิบขวบ
ฟันน้ำนมกำลังปวงตัวครับเนี่ย
แม่นค่ะนั่นล่ะค่ะ
<laughs>
พ่อสอสิบหาเฮาก็ซื้อแต่
อืม
อืม
อายุเนาะค่ะอายุห้าสิบไปแล้วพ่อสอผันว่าเอาบัดนี้ออกมาจากสีพ่อโอ้ยเนาะบัดละวัดกะพ่อบัดนี้ว่าขึ้นหอถามปูปูกับมาว่าตัวเดียวกันบ่ค่ะ
เออเออ อืม อืม
อืม
นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขสิบห้านี่พี่สาวเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาเฮ็ดอันพิซซ่ามาถวายปูค่ะแต่ต่องวดตั้งแต่แม่นค่ะตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดจำได้พอยิ้มรวยมื้อนั้น
พิซซ่า
ครับครับ
ปูแล้วให้ค่าน้ำมันเพิ่นสิบห้าบาท
โอ้พี่สาวเกียร์บ้าน
บ่ได้ถ่ายคลิปค่ะนี่
อืม
อืม
อันนี้คือคืนกับพี่สาวอันพอดีเพิ่นเอาพิซซ่าให้พิซซ่าขายอยู่กรุงเทพนะคะ
อืม
ครับผม
บัดนี้เพิ่นว่ากลับมาเที่ยวบ้าน เพิ่นเลยเฮ็ดพิซซ่ามาให้ปูปูแล้วให้ค่าน้ำมันเพิ่นมาแต่ไกลเด้เนาะลูกเงินทองก็บ่ค่อยมีซั่น
อืม
อืม
เอาพอสิให้ค่าน้ำมันไปกลับสิบห้าบาทไปกลับได้เด้อซั่นเราว่า
ไปกลับสิบห้าบาท
ค่ะสิบห้าบาทนี่เติมน้ำมันนี่ไปกลับได้แล้วซั่น
อืม
พี่สาวเราเอาก็ได้ตัวเดียวกันแต่พี่สาวได้มาศูนย์หนึ่งห้า
เออ
อืม
อันนี้ก็ถ้าได้บอกสู่กันฟังนะคะพี่สาวนะ
ครับครับผม
มาขึ้นหัวนี่นะปูเลยให้ค่าน้ำมันเฮ้ยตรงกันว่าซั่น
เพิ่นก็หยิบมาแล้ว
เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะคะ
อ๋อเพิ่นหยิบลอตเตอรี่มาแล้วพ่อ
ศูนย์หนึ่งห้า
ศูนย์หนึ่งห้าอ๋อ
อ่า
บาดนี้ปูมาทวงเพิ่นเอ้าคือทวงตรงกันแถวซั่น
อืม
อืม
ขนาดนั้นเพิ่นก็ทันได้บอกสู่ไผฟังพร้อมแต่ขนาดร่วมกันก็บ่บอกสู่กันฟังจังเทื่อเดี๋ยวพอดีมือนั้นมาเพิ่นเลยมา
อืม อืม
ปูเลยให้ค่าน้ำมันเพิ่นละค่ะสิบห้าบาทไปกลับได้เด้อลูกว่าซั่น
อืม
จอดปั๊มได้ก็หยิบเอาว่าซั่นปูว่า
โอ้โบแน่นี่เรามาหาเห็นเนาะ
อืม
บาดนี้มันก็จนลืม
ครับผม
เมื่อคืนนี้อยู่เลยก็เลยกราบ
เออค่ะ
กราบหัวบอลค่ะ
อืม
อธิษฐานปูอั่นถ้าเกิดว่าโตได้ลูกซื้อถือแล้วก็ขอให้ลูกฝันดีฝันว่าได้กินหันลูกขั้นได้ถือกับปูก็มาบอกลูกให้เด้อนะว่าเลยอธิษฐาน
แต่ว่าเจ๊วันหยิบไปหรือยังหนึ่งห้าเนี่ย
อืม
หนึ่งห้านี่หยิบไปแล้วค่ะแต่ว่าหยิบไปบ่หลาย
อ๋อหยิบไปแล้วเอาวางได้ โอ
ก็คือ้ปูว่าล่ะซื้อไว้ถือถือแล้วแต่ว่าถือบ่หลาย
อืม
อืม
เออ
ค่ะค่ะ
ล่ะค่ะ หนึ่งหานี่ได้มา ได้มาสี่ใบ
อืม แสดงว่าจะเป็นเลขอ่าตารางมังส่งเนาะ
ค่ะนี่ค่ะ
ก็ก็จะได้เป็นสองตัวครับผม
ไอ้มหาเฮงนี่ค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้า
ฟันว่า แม่นค่ะ
ศูนย์หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้า
เอาศูนย์หนึ่งหาก็ได้มาตรงๆกับเมื่อกี้ว่าในเบิ่งนี่ได้ยิ้มมากอันนี้รู้อยู่ว่าบ่
อ่าก็ ตรง <laughs> ศูนย์หนึ่งห้าก็ก็ที่ว่าพี่น้องกันนะเพิ่นอันมีที่มานะเนาะ
เออเก้าเก้าหนึ่งหานี่เลขรถบักเสียเอก
อ่า
ห้าศูนย์หนึ่งปูว่าคืนแต้มหนึ่ง
ครับผม
คืนอันแต้มเดียวเท่านั้นล่ะซับไปซับมา
อืม
ก็คือ หนึ่งหาเก้าหรือหนึ่งเก้าหาก็ได้เนาะ
ครับผม
ไอ้มหาเฮงเนาะ
ครับ
เออแล้วมันจะพลิกลงมา
อืม
อืม
แล้วแล้วก็ศูนย์หนึ่งหาก็ได้
ครับ
อ๋อ
ตรงๆค่ะพี่เจี๊ยบ
ผม
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้เก้าหนึ่งหา
อ่า
ได้มาแค่นี้
อืม
สิบแปด
อืม
ล้านเลยราคาแล้วปูบอกว่า
โอ้โห
รางวัลใหญ่มีสามใบ
ชุดสามใบ
<laughs> เออสุดสามใบเท่านั้นนะพี่
ชุดสามใบ
อืม
น้อง
แคปภาพแคปภาพแค
อย่าลืมนี่นี่เห็นปะ
อืม
ปภาพ
งวดต้องหันนี่
เนี่ย
ฝันว่าได้ถ่ายรูปกับผู้ขายลอตเตอรี่อันนี้น้องเขาก็มาให้ไอ้นี่
เออ
โอ
อ่าอ่าอ่า
้
อันนี้ก็น้องเขามาให้ด้วยกันค่ะ
ใบใบนี้ก็ได้เต้
แม่นค่ะเพราะว่าหนึ่งหาก็ได้แล้วน้องเขานี่ล่ะแต่แต่ตัวแต่แต่มือ
อืม
อืม
เพิ่นมามือนั่นล่ะเลยดึงไว้
อืม
ครับ
แต่ว่าก็บอก บ่ให้เพิ่นได้มักปานใดกันนะก็เลยก็ซื้อไว้อยู่ว่าพ่อสอแม่คู่นะคะ
อืม ครับผม
ก็ซื้อไว้แต่ตัวงวดจะขึ้นนี่ล่ะพศสองห้าหนึ่งห้า เราอัน
อืม
เนี่ยว่าก็ซื้อซื้อไว้แล้วก็ว่าพี่ตัวผู้ก็ให้พี่สาวพอดีเมื่อคืนได้ไงเรื่องไปแล้วได้เลขตัวนี้
อืม
เออ
อืม
มาฝัน ฝันว่าเลขออกสิบห้าล่ะค่ะ
พอดี
ครับผม
ถ้า
ขอพอดีขอปูก้อนนั่นเมื่อกี้นี่
แมนค่ะแต่
อ
อ๋อ
ก็บ่รู้ว่าสิแมนบ่แมนเนาะค่ะ
ืม
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
ครับเป็นเป็นเป็น
ค่ะเป็นแนวทางให้ซื้อ
เป็นความฝันเป็นความฝันนะพี่น้องทุเทียกับว่าบ่พลาดแล้วเจวันก็ได้
ค่ะ อันฝันตอ
เออ
อ่า
งวดนี่ฝันแดนที่ว่ากะสิว่าอย่างซีแล้วก็เก้าศูนย์ได้ยินห้องอยู่ในป่ากล้วยนะเก้าศูนย์
เออแม่แม่นอัน
<laughs>
ค่ะ
นี้แต่ต้องวดใช่ใช่มีมีคลิปอยู่
เออเออตองวดเออ
ค่ะกับรถคันนี้ละคันรถอันเสียเอกก็คืนแค่แต้มเดียวก็ห้าศูนย์มันบ่ค่ะห้าศูนย์เก้า
อืม ครับผม อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าบ่ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม
ฝันว่าเขาขี่ไปแล่นน้ำกลนรถเนาะค่ะทั้งไห้ อยู่อยู่ท้ายรถจะศูนย์เก้ามันบ่ค่ะห้าศูนย์เก้า
อืม
นั่นล่ะค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ปูก็ว่าขึ้นแต้มหนึ่งกะหนึ่งน่ะเนาะพี่เจี๊ยบอันนั้นขึ้นแต้มทั้งหน้ากันศูนย์จากศูนย์เป็นหนึ่งบ่
อืม
นั่นล่ะค่ะ บ่แน่อาจเป็นรางวัลเลขท้ายก็ได้หรือว่าจังไดก็ได้เนาะเพราะว่า ปูปล่อยมากก็มีรางวัลนะว่าจะซื้อเก็บไว้ แต่สิบหามันก็เอาไว้แล้วแต่ว่าปูว่าได้บ่หลาย
เออใช่เมื่อกี้นี่
ก็บ่หลายอีหลีค่ะ
หลังจากลงจากหอเด้อค่ะนี่
ค่ะ
ปูว่าได้ว่าได้หลายเจวัน
ค่ะ
ต้องใช้ต้องเป็น
แต่ว่าในความฝันนี่ฝันว่าเจ้าของถือเลขสิบห้านี่ถือบ่หลายหรอกค่ะสี่ห้าแสนนี่ละ
อืม
เอ้าพิจารณาดูนะ
<laughs> อืม
บ่ฮอดล้านไหมค่ะ
คะ เออ
อ่า
นั่นแหละบ่ฮอดล้านโอ้ยบ่ถือถือหลายบ่ละลูกว่าซั่นหลายอยู่ย่ายนั่นหลายอยู่ย่าแต่บ่ฮอดล้านหรอกจ้ามัน
อืม อืม
อืม
เสื่อนกันไว้ซื้อเนี่ย บ่ค่อยมากปานใดก็เลยซื้อกันไว้ในความฝันนะคะเลขสิบ
อืม
อืม
ห้านี่
ห้องแห้งเลย
ห้องแฮกอะ
ห้องจุดเสียงลง
อันแจกขนมเด็กน้อยอยู่แล้วมาถือเลข
อืม
อื
บ่ดี
ดีใจหลาย
ดีใจร้าย
ม
ค่ะ ได้บ่หลายค่ะสี่ห้าแสนเหรียญยาวซั่น
อื
อืม
อ๋อ
ม
ทุกอย่างจะได้เป็นล้านเนาะค่ะเนาะอันนี้ได้สี่ห้าแสนซั่นสี่ห้าแสนบ่หลายเนาะ
เออ
<laughs> คือปูว่าวันนี้ไม่ต้องเอาหลายดอกเอาจักสี่สาห้าแสนก็พอเนาะ
<laughs> อืม อืม
ดวงบ่ฮอดล้าน
อืม
นั่นแหละค่ะงวดทหารก็คิดว่าสิบ่ถือมาตรวจรางวัลก็ยังได้เลขรางวัลที่หาอยู่
อืม อ่า
เออ
เนาะ
ครับผม
นั่นน่ะ
เพราะ
ก็ได้แน่อยู่ค่ะ
เพราะว่าเลขท้ายตัวได้มันคือเจวันเธอรางวัลที่ห้า
ศูนย์เก้าสามค่ะ
โอ้เก้าสาม
โอ้เลขเก้า
เก้าสามปู
กวาด
สาม
นั่นแหละค่ะ
เก้าสามมาหลายได้เจวันหนึ่งหนึ่ง
แมนค่ะเก้าสาม
อืม
มาเอง
กับหกสาม
ครับผม
อืม
เอาน้ำนองเขาน้องเขาเอาทวงสามหกบ่มีบ่เอาจักใบ
อืม
อืม
<laughs> นั่นแหละค่ะ แต่ก็ได้เลขท่องเลขหยังอยู่ละค่ะนั่นแหละแต่พ่อได้ตืมกันจับเลขหน้าสามตัวนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ก็ได้แสนกว่าอยู่งวดต้องหัน
ครับผม
ค่ะอันว่าบ่ถือก็ได้อยู่สินะคะ
อืม
อืม
ตรงกัน
แต่งวดนี้ยังทันได้ลงทุนค่ะต้องแบบว่า ตีปัญหาปูให้ก็สิเอาคือไอ้ายมหาเฮงนี่หอบมาหลายได้ปูว่า
<laughs> อ่า
อืม
บ่แม่นมีแต่
อืม
ไปเอาผู้เดียวเนาะอักเอาผู้เดียวเนาะหนึ่งหานี่เนาะ
อืม เอาเอาเสือรัดตัว
<laughs>
เอาวะเอา
เออใช่ไหม
เอาแม่ครู่เพิ่นว่าเพิ่นได้หาศูนย์เนาะ เอาก็ซื้อรัดโดนแล้ว
อืม อาเทียบหนึ่งหกห้าด้วยค่ะ
อ่า
เออ
เท่ากับหกประตู
เอออยู่ในนั้นเลยล่ะค่ะ
นั่นแหล้ว อยู่ได้
ค่ะหก
สงสัยจะได้
หันแล้ว
แม่นบอหนึ่งหกหกห้าเป็นยังเขาก็บ่ซื้อสิบห้าเนาะบัดนี้
เฮแน่ แน่ เอ
โอ้
<laughs>
อ
ยจังสันเดียว
นั่นแหละ นั่นแหละมันก็
อ่า
เห็นบ่พากัน
เพราะว่า
อยู่อยู่ได้หันอยู่แล้ว
เพิ่นบอกย้ำแต่ตแต่ตองว่าได้ดี
งวดไหนบ่
น่า
มาเอง
งวดนั้นหาสามเก้าบ่ค่ะ
ครับผม
อืม
เฮาก็ซื้อแต่หาหาเก้า
อืม
อ่า
กับเก้าสามห้าสามก็พากันซื้อบัดนี้เลขอ
อืม
<laughs>
อกมาสามห้าบัดนี้
อืม
อ่านั่นแหละ
โอ้ยนั่นล่ะ
ว่ากัน
มันจะอยู่ในนั้นแหละ
นี่ล่ะค่ะอยู่ในนี่ล่ะ
ก็อยู่อยู่ในหันตัดเด่นเอาเนาะ
อืม พิจารณามึง
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าดูอยู่
แม่นกับน้ำมะพร้าวนี่ล่ะเนาะ
แม่น
ครับ
นั่นล่ะจะฟัง
อืม
ตีปัญหาปูแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าพญานาคสร้างเสร็จวันที่สิบหกก็ค่ะ
อืม
เจ็ดหนึ่งหกนี่มันบอกแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ระวังหกเนาะวันที่สิบเจ็ด
อืม
เลขออกวันที่สิบเจ็ดแต่ว่าฉันนำมะพร้าวสองเทียกับหกสองเทีย
อ่า อ่า ครับผม
ระวังหก
อืม
หกนี่แหละค่ะเนาะก็ไปพิจารณาเบิ่ง
สำ สำคัญอยู่แต่ว่า สะพัดหลังปีใหม่มานี่เนาะ
แม่นค่ะ
มักสิเบิ้ลพี่น้อง
อืม
สันน้ำมะพร้าวก็เอาสองหน่วย
ใช่ เออ
อ่า
ก็ไม่แน่นะมาเอง
อ่าสันสองหน่วยขึ้นย่ำได้กับสันแต่สองหน่วย
อืม
อืม
อ่า
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้สองไหม
กับสองคือเก่า
เราจะ
อืม
อืม
ลืมค่ายเมสมพรนี่ล่ะ
หืม
ค่ายเมสมพรเก้าสิบแปดบาท
อ่า
ปู่บอกเมสมพรมาวันที่สิบเอ็ดน่ะเมสมพรว่าสิขึ้นบ้านใหม่
ครับ
เป็นบ่ค่ะสิขึ้นบ้านใหม่ให้ยกเสาให้หยังก่อนนั่นน่ะวันที่สิบเอ็ด
อ่า
ปู่เลยบอกว่าบ่ได้สิบเอ็ดแต่ขึ้นบ่ได้แต่ว่าหันเก้าสิบแปดนี่ขึ้นได้
อ่า อืม
ฟังดีๆว่าเก้าสิบแปดขึ้นได้ขึ้นได้ก็ถือว่าเป็นเก้าสิบเก้าบ่ค่ะหัน หกหกสองเทียเนาะหกหกกับเก้าเก้าเนาะตัวเดียวกัน้เนี่ย
<laughs> โอ มีโอกาสมีโอกาสเนาะ
หัวปูชีพขาวเก้าเก้าแปดเนี่ย
อืมอืมโอ้
อย่าลืมว่าเนี่ยเด้แต่น้ำมะพร้าวของฉันเบิ่นเนาะ
อ่า คิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อ
แมนค่ะ แมน
ปริศนานี่เออแมน
หกสองเทีย
ครับ
หันหัวขึ้นก็เป็นเก้าสองตัวหกสองตัวแม่นบ่ค่ะหกหกเก้าเก้า
อ่าอ่า ครับ
อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็เว้าอ่าอันยังก็บ้านเลขที่แม่สมพรเก้าเก้า
นั่นล่ะ จะ
ศูนย์
ศูนย์
อ่าเว้นเว้นดิ
เก้าเก้า
เออ
ศูนย์นะ
<laughs> เออ
บัดนี้ทับบัดนี้
เออ
เก้าแปด
นั่น นี่ละนี่ละ
เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เนี่ยทับไว้บ่ค่ะกันกันศูนย์ไว้ก็เป็นเก้าเก้ากับเก้าแปด
<laughs> โอ้ชุดเลยทับ
ทับเลยเด้
<laughs> โอ้ทับเลยชุดนี่
แม่ค่ะเพราะว่าเพราะว่า
เออ
แม่สมพรถามว่า
<laughs> เออ
คืนคืนวันที่สิบเอ็ดบ่ได้
เออ
คืนบ่ได้เลขหนึ่งสองตัวน่ะ
เออเออเออ
คืนได้ตั้งแต่คันเก้าสิบแปดคืนได้อยู่ปูว่ามันกันได้ว่าเอ้าเก้าสิบแปดคืนได้มันก็สิเป็นเก้าสิบเก้าตัว
ครับผม เออ
เพราะว่าปูบอกว่าเก้าสองนั่นบ่
ครับ
อาจจะเป็นเก้าสองตัวหัวปูชีพขาวก็ได้เก้าเก้าแปด
อ่า
แมนบ่ค่ะ
อืมครับผม
กระซับไปซ้ำมาซ้ำหนาหลังเนาะปูว่าเนาะ
อืม
นั่นล่ะ
<laughs>
เอาค่ะ
เอาพิจารณาเบิ่ง
ตามนี้เนาะค่ะเนาะ
อ่าก็เป็นเอ่อความฝันพร้อม
ค่ะ
ก็เจวันเพิ่นก็ไม่วิวิเคราะห์อ่าแนวทางของปู
ค่ะ
อ่าเพิ่นมาขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ค่ะ
พร้อมชนทุกสำนักว่าซั่น
อ่าพร้อมชนแล้วมาเอง
แม่
พร้อมชน
โอ
เข้าต้องเข้าต้อ้งทุบไปแตกค่ะเนาะ
ครับผม อ่า
ทุบกองสลากวันนี้ทุบกองสลากค่ะ
<laughs> เออ มื้อนี้งวดนี้พร้อมชนทุกสำนักเลย
แมนค่ะ แมน
อ่า
ทุบข้างสมบัติค่ะวันนี้
เออ <laughs>
ปูปูตาผู้ชีพขาวว่าทุบข้างสมบัติเลยค่ะที่เปิดกูแล้ววันนี้ทุบกูวันนี้
เออ เออ นั่น สั่นเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งไปแล้วกันเป็นแนวทางได้อครับเอาสำหรับมื้อนี้เอ่อสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ดีค่
ค่
ขอบ
ะ
ขอบคุณในทางเจวัดนะครับเด้อ
ะ